ทาดา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KIDs พิชิต Code อยู่กับพี่นนท์และห้อง Coding Mission ครับผม รายการสนุกๆ ที่จะให้น้องๆ เนี่ยมาถอดรหัสทางความคิดพิชิตปัญหาสุดท้าทายนั่นเองครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าสายลับแฟรี่น้องๆ ตอนนี้สายลับแฟรี่จะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ใน Facebook Fanpage ของพวกเราครับแหมน้องๆ มาร่วมสนุกกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ไปดูเฉลยพร้อม ๆ กันดีกว่าครับ ในเกมพิชิต Code ของเราครับ
เกมพิชิต Code สัปดาห์ที่แล้วมีอยู่ว่าเมื่อสายลับแฟรี่ได้รับภารกิจให้มากอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ชิงดอกไม้สีรุ้งคืนกลับมาโดยใช้เรือดำน้ำเพื่อลอบเข้าเกาะที่พวกโทอยู่แต่ระหว่างทางกลับเจอภูตน้ำโจมตีทำให้เรือดำน้ำที่สายลับแฟรี่โดยสารมานั้นเกิดเสียหาย ตอนนี้เรือดำน้ำที่สายลับแฟรี่ใช้สามารถบังคับได้แค่ข้างหน้าและไปทางซ้ายเท่านั้นและอุปสรรคที่สำคัญคือการฝ่าเข้าไปชิงดอกไม้สีรุ้งนั้นจะต้องผ่านกับดักระเบิดที่เจ้าพวกโทรนั้นวางไว้แต่เพราะเกราะล่องหนของเรือดำน้ำที่เสียหายเรือดำน้ำจึงเหลือพลังที่จะล่องหนผ่านกับดักระเบิดไปได้อีกไม่เกิน5ลูกเท่านั้น สายลับแฟรี่จะกอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ได้ยังไงนะ ภารกิจนี้น้องๆสามารถใช้วิธีการแตกย่อยปัญหาแล้วค่อยๆตัดสินใจเลือกทางเดินของเรือดำน้ำไปทีละช่องได้ จากตำแหน่งที่เรือดำน้ำอยู่เรามี2ทางเลือกเดินหน้าหรือเลี้ยวซ้าย แน่นอนน้องๆทุกคนคงจะเลือกเดินหน้าเพราะว่าเดินหน้าโดนระเบิดแค่ลูกเดียวเทียบกับเดินไปทางซ้ายโดนระเบิด2ลูก เมื่อเคลื่อนตัวเดินหน้ามาแล้วตอนนี้เราจะต้องเลือกระหว่างเดินหน้าไม่มีระเบิดกับไปซ้ายเจอระเบิด1ลูก ถูกต้องควรเลือกทางที่ไม่เจอระเบิดเลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายสายลับแฟรี่ของเราก็จะไปชิงดอกไม้สีรุ้งได้ในที่สุดแต่ถ้าน้องๆคนไหนไม่ได้คิดด้วยวิธีนี้แต่คิดด้วยวิธีการหาเส้นทางเดินเรือทุกเส้นทางหาผลรวมของลูกระเบิดแต่ละเส้นทางและเลือกทางที่ถูกระเบิดน้อยที่สุดแบบนี้ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันแต่อาจจะใช้เวลานานกว่าวิธีแตกย่อยปัญหาสักหน่อยเพราะต้องคำนวณทุกเส้นทางและถ้าหากช้าเกินไปพวกโทรก็อาจจะมาเจอเรือดำน้ำของเราก่อนได้นะ ยังไงก็ตามตอนนี้สายลับแฟรี่ของเราก็ผ่านกับดักของเหล่าโทร้ายกาจและกอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือของน้องๆผู้พิชิต Code ทางบ้านของเรานี่เอง
เป็นยังไงล่ะครับ เห็นคำตอบแล้วร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมล่ะครับ มันฝึกฝนกันเยอะๆครับน้องๆครับ ไม่ว่าโจทย์ไหนมารับรองว่าน้องๆสามารถพิชิตได้หมดอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าตอนนี้เครื่องติดแล้วลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ กับโจทย์เกมพิชิต Code ประจำสัปดาห์นี้ครับ
เกมพิชิต Code ประจำสัปดาห์ ค่ำคืนวันฉลองเทศกาลฮาจิ ที่จะมีการรวมตัวของเทพทั้ง 8 องค์ เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิของเราได้รับมอบหมายให้ควบคุมไฟประดับตึกเฉลิมฉลอง แต่ ระบบไฟของที่ตึกนี้เป็นปุ่มๆเลข 1 ถึง 5 และ A ถึง E จะใช้ยังไงกันล่ะเนี่ย เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิไม่รอช้าลองเอาครีบกดปุ่มดู กดปุ่มเลข 1 ดู พบว่าหลอดไฟแถวที่ 1 ติดขึ้น กดปุ่มเลข 1 อีกที หลอดไฟทั้งแถวที่ติดอยู่ก็ดับลง กดปุ่มเลข 2 หลอดไฟทั้งแถวของหมายเลข 2 จากที่ดับอยู่ก็ติด กดปุ่มตัว A หลอดไฟทั้งแถว A ก็เปลี่ยนจากที่ดับอยู่เป็นติด แต่ไฟส่วนที่ติดอยู่จากการกดปุ่มแถวที่ 2 เปิดไว้มันดับ เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิก็เข้าใจว่า อ๋อ แต่ละปุ่มพอกดแล้วจะเปลี่ยนให้หลอดไฟเป็นสถานะตรงกันข้ามนั่นเอง จากดับเป็นติด จากติดเป็นดับ เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิรีบกางดูแผนผังไฟประดับที่ได้รับมา ก็เจอกับความงงอีกครั้ง แผนผังไฟแบบนี้ต้องกดเลขไหน หรือตัวอักษรไหนก่อนหลังถึงจะทำให้ไฟบนตึกเป็นแบบนี้ได้ละเนี่ย น้องๆทางบ้านช่วยกันคิดหน่อยว่าเจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิต้องกดปุ่มไหนก่อน ปุ่มไหนหลังตามลำดับแล้วจะได้ภาพแบบนี้นะ หากน้องๆคนไหนทราบคำตอบแล้ว เข้าไปร่วมสนุกกันใน Facebook Fanpage KIDsพิชิตCODE ได้เลยนะครับ
เทศกาลเฉลิมฉลองฮาจิใกล้เข้ามาแล้วนะครับน้องๆ รีบๆ ส่งคำตอบกันเข้ามานะครับ มีเวลา 1 สัปดาห์เหมือนเดิม ใครที่คิดคำตอบออกแล้วไปเจอกันได้ใน Facebook Fanpage ของพวกเรา คนที่ตอบถูกพี่น๊อตมีรางวัลให้ทั้งหมด 3 รางวัลด้วยกัน แต่ตอนนี้ห้อง Coding Mission รอพร้อมอยู่แล้วครับสำหรับโจทย์ mission ประจำวันนี้ฮะ วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กันครับ แต่มาช้าไปหน่อย สวนสัตว์กำลังจะปิดภายในเวลา 1 ชั่วโมง ที่นี่มีสัตว์ให้เราเยี่ยมชมกันถึง 10 ชนิดด้วยกัน แล้วแต่ละชนิดก็อยู่ในจุดที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางไม่เท่ากัน 1 จุดเท่ากับ 1 นาที และน้องๆยังต้องใช้เวลาดูสัตว์กรงละ 2 นาทีอีกด้วย น้องๆจะวางแผนการเยี่ยมชมอย่างไร ไปดูตัวไหนก่อน ตัวไหนหลัง ถึงจะทำให้ดูสัตว์ครบทั้ง 10 ชนิด ก่อนเวลาสวนสัตว์ปิด และอย่าลืมเผื่อเวลาเดินกลับมาที่ทางออกด้วยนะครับ น้องๆมีเวลาสำหรับการวางแผนในครั้งนี้ให้เสร็จภายใน 20 นาทีเท่านั้น พวกเราครับตอนนี้ coder ทั้ง3คนมาแล้วปรบมือ เอาล่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทิกเกอร์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อทิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนยค่ะ
เอางี้ครับน้องๆครับพวกเรามาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
โอเควันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่เป็นไรค่อยๆใจเย็นๆนะครับพี่น๊อตถามก่อนละกันปกติแล้วพวกเราทั้ง3คนไปเที่ยวสวนสัตว์กันบ้างหรือเปล่าครับ
เคยไปครับ
เคย
เหรอชอบไปดูอะไรเป็นพิเศษครับ
ครับ ชอบไปดูพวกโชว์สัตว์นะครับ
เหรอ
มันสนุกดี
เป็นพวกโช
โชว์ลิงอะไรแบบนี้
ว์ลิงใช่ไหมครับ เราล่ะครับพี่กี้
เคยค่ะ
อะไรนะคะ
เคยค่ะ
เคยนะครับชอบดูอะไรที่สวนสัตว์คะ
ชอบดูโชว์โลมา
เหรอ คนสุดท้ายล่ะคะน้องเนย
ไปดูแบบว่าพวกโชว์ละครสัตว์หรือว่าไปดูโชว์ชอบดูโชว์โลมามากที่สุดค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆแล้วเคยไหมครับพอไปถึงสวนสัตว์ปุ๊บบางทีหลงทางบ้างบางทีไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปทันเวลาโชว์นี้หรือเปล่าเคยไหม
เคยครับ
โอ้ถ้าเคยแล้วเคยแก้ปัญหาแบบนี้มาแล้วรับรองว่าวันนี้ภารกิจของเราต้องทำได้อย่างแน่นอนนะมั่นใจไหมครับอีกครั้งหนึ่ง
มั่นใจ
มั่นใจค่
ครับ
อีกสักครั้งมั่นใจไหมครับ
ะ มั่นใจค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับนี่คือเด็กรุ่นใหม่ครับไม่กลัวอะไรอยู่แล้วแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ทันสมัยและเป็นระบบครับพวกเราครับตอนนี้ได้เวลาคิดพิชิต CODE ลุยครับ
คิดพิชิต
24ถ้ามันมาตรงนี้
ไม่
จะเริ่มเป็นตรงไหนอะ
เอาคนก่อนใช่ไหม
มาฝั่งนี้ก่อนไหมลองดูก่อน
เรา โอ
เรา
ถ้ามัน 1
เค
วน
2
1 2 3
เอาตารางมาเดี๋ยวเขาเขียนให้
มา สมมติอันนี้นะแล้วก็เดิน1 2 3 3นาที
บวก1บวก1 นาที
1 3นาทีเลย
แล้วก็บวก1
เป็น3แล้วก็ได้จุด1 อัน
พอไปเจออันนี้อีกก็เป็น 2
แล้วเราจำได้แล้วควายไปแล้วนะ
ควายเหรอ
ใช่มันคือควายใช่ไหมโอเค
ใช่มันคือควาย
ควาย
แล้วต่อไปเราต้องไปทางไหน
เดินวนเลย
เจอควายก็คอ
เราต้องไปเราต้องเดินวนแบบนี้ไหม เราต้องวนมา
เดินวนทาง
งั้นเราก็เดินมาทางนี้
แล้วก็เดินมา2แล้วก็บวก 1
1 2 3อีก 3ค่ะ
สาม
1บวก1 บวก
โอเคมันเลย
สาม
1
แล้วเป็นหมี
แล้วก็บวกอีก2เป็น
ไม่
หมี
โคล่า
เราจะเดินไม่เราจะเดินแบบนี้เราจะเดินตึกตึกตึกหรือว่าเราจะเดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ
เดินวนวนรอบเลย
แป๊บแป๊บแป๊บบวก 2
เดินรอบแล้วเข้าเดิน
แล้วกัน
โค
ข้างใน
ใช่
โอเคเดินวนรอบแล้วเข้าเดินข้างในโคล่าใช่ไหมโอเคต่อไป
ล่า เดินวนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอ้อมมา
1 2 3อุ้ยมันโคล่า
บวกสามค่ะ
บวก
บวก3 บวก3ครับ
1 บวก1 บวก
1 บวก1เป็น 3
1 บวก2
อันนี้เป็น 3ไม่ใช่หรอ
เป็น
หมี
นี่หมีใช่ไหม
แล้วสปุ๊บใช่ไหมอันนี้เป็นหมี
หมีอะไรอ่ะ
แล้วก็
ถึงหมี แล้วก็เราก็ต้อง
1
เดินอีก
ไปใช่ไหม
1 1 1 1บวก5
1 2 3 4 5 5แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า กี้เดินไปข้างหน้าดิ อุ้ย
แล้วก็ทำอะไรแล้วก็เราอันนี้ไปแล้วใช่ไหม
แป๊บนะ
เราก็ต้องไปทางนี้ต่อใช่ไหม
บวก
ใช่
2เจอหมี1 1 1
แล้วต่อไปเราก็ต้องไปหาช้าง ก็เป็น
1 2 3 4บวก 4
แป๊บ บวก
แล้วก็มาหากวางเป็น
1 2 3 4 5
เจอกวาง
บวก5
กวางใช่ไหม
1 2 3
3เจอสิงโต
สิงโต
แล้วก็มาหายีราฟ
1 2 3 4
แล้วเราก็กลับมาเราจะไปทางนี้หรือว่าเราจะไปทางนี้
ถ้าเรามาตรงนี้เราก็กลับมาตรงนี้อะดิเราก็ต้องไปฝั่งนู้นก่อน
อ้าวงั้น
เราต้องควรเดินไปก่อนไหมตึ๊ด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 
งั้นเราต้องลบใหม่แล้วดิ
ตึ๊ดตึ๊ดฮะ
เอาใหม่เหรอ
เอาใหม่ลบใหม่
เร็ว
โอเคทิกเกอร์เขียนเหมือนเดิม
ถ้าคนมาอยู่ตรงนี้
ไม่เขาเขียนทำไม
เดินออกมาทางนี้1
ถือสิ
2 3เจอกวาง เจอกวาง
เจอยีราฟ
บวก3ใช่ไหม
บวก3 1
ก็ถ้ามาตรงนี้
บวก3เท่ากับยีราฟ
ไม่ใช่ยีราฟม้าลาย
ถ้ามันเดินมาเจอตรงนี้อ่ะ
ม้าลายแล้วก็
เนี่ยถ้ามันเดินเจอเสือบวก3มาเจอเสือบ
วก3เจอเสือ
ก็มานี่
แล้วก็1
2
2
3 4บวก
เจอช้าง
บวก
2
ช้าง
ช้างแล้วก็บวก2อันเนี้ยบวกอีก1
2บวก
2แล้วก็เจอจิงโจ้
เจอจิงโจ้บวก
แล้วก็บวก2
อย่าเพิ่ง
แล้วก็
1 2 3 4บวก4เจอ
แล้วก็บวกอีก2เจอแพะ
เจอแพะ
แพะหรือแกะนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
แพะแหละ
แพะ
แล้วก็บวก1 2 3
แบบ
3
เจอสิงโต
แล้วก็บวก2
เจอสิงโต
เจอสิงโต สิงโตแล้วก็1 2 3 4เจอยีราฟ
ยีราฟ
2 3 4 5 6
7 8 8เจอ
8
เจอ8เจอวัว
ควายไม่ใช่เหรอ
ควาย
เนี่ยถ้าเราเดินมาตรงนี้
แล้วก็เป็น
เจอควาย
แล้วก็
1 2 3
เจอโคล่าโคล่าแล้วก็1 2 3เจอหมี1 2 3 4 5 5เสือ
หยุดเวลาไว้แป๊บหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับน้อง
ยังงงอยู่เลยครับว่าจะไปตรงไหน
เอ้ยเราได้แล้วเราครบตัวสุดท้ายแล้วปะ
ๆจริงเหรอ
ครบยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ้าว
อ้าวมาจากไหนมาจากไหน อ่ะลองคิดดีๆแล้วกันนะครับพี่น๊อตให้คิดอีกสักหน่อยนึงแล้วก็ลองทบทวนดูว่าเอ๊ะมันเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันขาดอะไรยังไงลองคิดดูดีๆและเดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆไม่สนใจพี่น๊อตแล้วอยากจะทำให้มันเสร็จเอาเป็นว่าจับเวลาต่อได้เลยครับสู้ๆครับผม
ค่ะ
ถ้าเจอตรงนี้มันต้องบวกอีก2อีกเพราะว่าพี่เขาบอกว่าตรงนี้
ตัวละ2นาที
ตรงนี้มันตัวละ2
ก็บวก2เป็น5
ก็ไปแล้วก็เรามาสรุปตรงนี้ดิเรามาสรุปตรงนี้ดิสรุปไง
2 2
ม้าลาย
2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5
เท่ากับ
5นาที
ม้าลายเท่ากับ5เสือ
5
เสือ
ไม่เอาแค่เอาตรงนี้มาบวกก่อนเอาบวกก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ช้าง
บวกทีละอัน
ช้างเท่ากับ
6
6จิงโจ้
เท่ากับ4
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 แพะ
แพะ
เท่ากับ6
เท่ากับ6
เท่ากับ6หมี
เท่ากับ5
เท่ากับ5
โอเคเดี๋ยวเขาไปบวกให้
บวกกัน
ไม่เป็นไรเขา
5 5
บวก
เป็น
5
10
10 15
16
25
10
10
20
20
26 31
1
37 47 52กลายเป็น 57
แล้วก็ 57
โอเค
57
57นาที
ไม่ถึง60
ไม่ถึง60
ยังเหลือเวลาอีกตั้ง3นาที
ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เกินไม่ใช่
ได้ไงมา
ลบเอาอ๋ออันนั้น
ลบแค่ตรงนั้นแหละ
มานับใหม่
มาวางตรงนี้จะได้ไม่เปลือง
ตอนแรกเราเจอม้าลายใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วก็
เราเดินมาเป็น5
1 2 3
4 5แล้วก็มา
แล้วก็
มาเสือใช่ปะ
5แล้วก็ไปเสือ
1 2 3 4 5
เป็น10
แล้วต่อไปเราก็
แล้วก็10
1 2 3 4
4
5
15 16
15 16 17
7
7
7 เฮ้ย17
หรือว่า
18
8
19 20
ไปไหนต่อ
21
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57
ต้องเดินกลับดิ
อ้าว
งั้นก็แปลว่า
งั้นเราก็ต้องคิดใหม่อีกไปเร็วเร็วเร็ว
เกินอ่ะเอาไปลบหมดเลย
เร็ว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 
นี่จะหมดเวลา
อันนี้
จะหมดเวลาเอาใหม่เอาใหม่เข้านี่
เดิน
หมายความว่ามันก็ต้องสิ้นสุดจบมาออกทาง
เหมือนเดิม เนี่ยเดินมาหนึ่ง
งั้นแปลว่าเราต้องทำให้มันอยู่ข้างในเราต้องทำข้างในก่อนแล้วค่อยไปวนข้างนอกมันจะได้จบตรงนี้
มันจะได้อยู่ตรง
เป็นยังไงล่ะ อุตส่าห์ดีใจว่าไม่เกิน 60 นาที ลืมเดินกลับ เริ่มใหม่เลยครับผม ตอนนี้เวลาใกล้เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าน้องๆจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่าครับ
มาทางนี้แล้วก็มานี่ เนี่ย
ก็ไปทางยีราฟ
เราไม่ควรแบบทำ
หนึ่งบวกมาดิ เดินออกมา1 2 3 4 5
ลบคน
ลบก่อน
ลบคน
ลบลบลบ
ลบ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 เวลามันมีค่า
บวก5
1 2 3 4 5 5แล้วก็มา6
5
7 8
ไม่รู้ตอนนั้นเราตอนนั้น
เราไป
ไม่ใช่ไม่ใช่เราตอนแรกเราเอายีราฟ
1 2
เราต้องไปยีราฟก่อน
เขาได้แบบนี้
เราจะไปยีราฟก่อนไม่งั้นมันซ้ำอ่ะ
แล้วก็1 2 3 4 5
เอามาหมีแล้วก็มาเสือใช่ปะ
บวก
1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5
7
7
เสือ7
แล้วก็
1 2
ไอ้มาลาย
ใช่
1 2 3 4 5
มาลาย
ต่อเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9จิงโจ้9
1 2 3 4 5
1 2 3 4เฮ้ย 4 ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย 1 2 3 4 4
4ช้าง
1 2 3
4 5 6 7
7
แพะ7
แพะ7
ต่อเลย
ต่อไปก็1 2 3 4 5
สิงโต5
สิงโต5แล้วก็1 2 3 4 5 6ยีราฟ
ยีราฟ 6
6 เอา1 2 3เอา3
3
เอา3บวกเลขเร็ว
โอเคบวกมา50
เท่ากับ
15บวก
10
10 22
22 27
27
27
36
40
40 45
45 51
7
เออลืม
อันนี้ก่อน
47 แล้วก็47 48
47
50 52
52
58
อุ้ยขาดแค่นาทีเดียว
เองอะนาทีเดียวมีค่าสำหรับพวกเรา โอเคลองยีราฟนะลบ
เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเร็ว
1 2 3 4 5
ยีราฟ5
ยีราฟ5 1 2 3 4 5 6 สิงโต6ยีราฟ5สิงโต6
5บวก6ไปเลย1 2 3 4 5แพะ
แพะ5 1 2 3 4 5 6จิงโจ้6
อ้าว1 2 3 4
ช้าง4ต่อไปเสือ
1 2 3 4 5 6
เสือ6เสือไปหมี
ช้างเสือไปหมี
1
1 2 3 4 5 6 7
หมี7
1 2 3 4 5
โคล่า5แล้วก็มาควายใช่ไหม
5 1 2 3 4 5 ควาย5
แล้วก็มา
1 2 3 4 5 6 7 8
ม้าลาย8แล้วก็1 2 3เอา
เอา3
ม้าลาย8เอา3
เอา3เฮ้ยพอดีใช่ปะ
ใช่พอดี
จริงเหรอ
พอดี
พอดีเหรอ
พอดีบวก3
จริงด้วย
60เย้
มา เมื่อกี้ลองคำนวณดูแล้วเอ๊ะไม่รู้ว่าพี่น็อตนับผิดหรือเปล่าแต่เหมือนเกินไปนาที2นาทีหรือเปล่านะใช่เปล่าใช่เปล่า อย่าเพิ่งเสียความมั่นใจพี่น็อตอาจจะแซวเล่นก็ได้นะครับผมทีนี้ทำภารกิจเสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าแต่สิ่งที่พี่น็อตอยากรู้ก็คือวิธีการคิดแนวคิดของน้องๆครับว่าเดินชมสวนสัตว์ยังไงให้ครบทุกกรงแล้วก็ภายใน60นาทีครับ
คือตอนแรกพวกเราไป3ทางแล้วเราก็ผิดหมดเลยเอ้ยเราทำไปตั้ง3รอบเลยครับ
ครับผม
แล้วรอบที่1เราก็ไปทางควายค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ลืมนับเวลาที่ต้องออกจากสวนสัตว์ด้วยอะค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยพลาดรอบนี้ไปอะค่ะ
ครับผม
เราก็เลยไปทางที่มียีราฟค่ะ แล้วเราก็ทำเวลาเกินค่ะ เพราะว่าเราจดระหว่างสัตว์ชนิดหนึ่งไปอีกสัตว์ชนิดหนึ่งรวมเวลาบวกแล้วมันเกินค่ะ
เราก็ลองเปลี่ยนเส้นทางที่ยังไม่ได้เดินดูครับมันก็เลยบวกได้60เป๊ะๆครับ
ครับก็แสดงว่ารอบ3ที่เราเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่สั้นลงแล้วเวลาก็พอดีพอดีนะครับผมเอาล่ะทีนี้ได้เวลาสำคัญแล้วล่ะที่เราจะมาเฉลยกันนะครับว่าน้องๆทั้ง3คนจะเป็น coder ตัวจริงหรือเปล่าไหนขอดูที่กระดานหน่อยครับว่าสิ่งที่พวกเราเขียนมามีคำตอบอะไรอยู่บ้างโอ้นี่บวกเวลาครบทุกกรงเลยนะครับบวกกันมาได้เท่ากับ60นาทีมาเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทนะครับผมจุดสีแดงคือ1นาทียืนดูที่กรงเป็น2นาทีนะครับเริ่มต้นไปที่ยีราฟก่อนเนาะ1 2 3 4 5ยืนดูที่กรง2นาทีนะต่อนะครับ6 7 8 9 10 11โอเคไปต่อทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะไปหาแพะค่ะ
ไปหาแพะนะครับ
1
เป็น10 2 13 14 15 16โอเคยืนดูที่กรง2นาทีเหมือนเดิมนะแล้วไงต่อครับ
มาหาจิงโจ้ค่ะ
จิงโจ้นะครับ16แล้วใช่ไหม
ค่ะ
17 18 19 20 21 22
มาหาช้างค่ะ
ไปหาช้างนะ23 24 25 26
แล้วก็มาหาเสือค่ะ
เสือ27 28 29 30 31 32
แล้วก็ไปหาหมีค่ะ
หมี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  3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3
9
เดี๋ยวขาฉีกหมดแล้ว
แล้วก็ไปหาโคอาล่าค่ะ
ครับผมเป็น 40 41 42 43 44
แล้วก็มาหาควายค่ะ 45
46 47 48 49
แล้วก็มาหาม้าลายค่ะ
50 51 52 53 54 55 56 57
แล้วก็เอาค่ะเดินกลับมาเอาครับ1 2 3
58 59 60 เย้ ภารกิจเดินชมสวนสัตว์นี้ เรียกว่าทำเอาน้องๆงงไปเลยครับ น้องๆใช้การลองผิดลองถูก แต่ด้วยการคิดอย่างเป็นระบบ จดบันทึกเวลาที่ใช้ในการเดินไปยังสัตว์ แยกไว้ทีละตัวทีละตัว แล้วค่อยๆนำมาหาเวลารวมทั้งหมด ซึ่งการจดเวลาแยกย่อยไว้ทีละตัวไปตามลำดับทำให้น้องๆสังเกตเห็นเส้นทางใหม่ที่ยังไม่เคยเดิน และใช้เวลาน้อยลง จนทำให้เหล่า coder ของเราสามารถพิชิตภารกิจนี้ไปได้แบบเฉียดฉิว จนเสียงร้องกรี๊ดดังลั่นสตูเลยนะครับปรบมือ และนี่คือ coder ตัวจริงปรบมืออีกครั้ง ซึ่งจริงๆ แล้วน้องๆ สามารถเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เวลาไปสวนสนุกก็เจอเหตุการณ์เดียวแบบนี้เนี่ยแหละ บางทีอยากจะเล่นเครื่องเล่นไหนแบบนานๆ ให้คุ้มค่าใช่ไหมครับ เราก็จะต้องวางแผนดีๆแหมใช่ครับเลย หรือว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เข้าไปสัมมนา ก็จะต้องจัดตารางเวลาให้ดีเพื่อให้คุ้มค่าเช่นกัน หรือตอนที่ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะต้องจัดตารางเรียนให้ดี ไหนจะเวลาเล่น iPad เวลากินขนมอีกใช่ไหม
ใช่
ก็จะต้องคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่แหละครับคือการคิดแก้ปัญหาแบบ coding แล้วก็การคิดแบบเชิงคำนวณนั่นเองนะครับ น้องๆที่อยู่ทางบ้าน มีอาวุธเป็นของตัวเองอยู่แล้ว นั่นก็คือความคิดนั่นเองนะครับผมมันฝึกฝนมันวางแผนแล้วก็หมั่นแก้ปัญหาไม่ว่าโจทย์ไหนมาก็สามารถแก้ได้ทั้งหมดนั่นเองครับ เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วลาไปก่อนกับรายการ คิดพิชิต Code ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เรามาทวนโจทย์เกมพิชิต Code ประจำสัปดาห์นี้กันครับค่ำคืนวันฉลองเทศกาลฮาจิ ที่จะมีการรวมตัวของเทพทั้ง 8 องค์ เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิของเราได้รับมอบหมายให้ควบคุมไฟประดับตึกเฉลิมฉลอง แต่ ระบบไฟของที่ตึกนี้เป็นปุ่มๆเลข 1 ถึง 5 และ A ถึง E จะใช้ยังไงกันล่ะเนี่ย เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิไม่รอช้าลองเอาครีบกดปุ่มดู กดปุ่มเลข1ดู พบว่าหลอดไฟแถวที่1ติดขึ้น กดปุ่มเลข1อีกที หลอดไฟทั้งแถวที่ติดอยู่ก็ดับลง กดปุ่มเลข2หลอดไฟทั้งแถวของหมายเลข2จากที่ดับอยู่ก็ติด กดปุ่มตัว A หลอดไฟทั้งแถว A ก็เปลี่ยนจากที่ดับอยู่เป็นติด แต่ไฟส่วนที่ติดอยู่จากการกดปุ่มแถวที่2เปิดไว้มันดับ เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิก็เข้าใจว่า อ๋อ แต่ละปุ่มพอกดแล้วจะเปลี่ยนให้หลอดไฟเป็นสถานะตรงกันข้ามนั่นเอง จากดับเป็นติด จากติดเป็นดับ เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิรีบกางดูแผนผังไฟประดับที่ได้รับมา ก็เจอกับความงงอีกครั้ง แผนผังไฟแบบนี้ต้องกดเลขไหน หรือตัวอักษรไหนก่อนหลังถึงจะทำให้ไฟบนตึกเป็นแบบนี้ได้ละเนี่ย น้องๆทางบ้านช่วยกันคิดหน่อยว่า เจ้าปลาคาร์ฟน้อยโคอิต้องกดปุ่มไหนก่อน ปุ่มไหนหลังตามลำดับแล้วจะได้ภาพแบบนี้นะ หากน้องๆคนไหนทราบคำตอบแล้ว เข้าไปร่วมสนุกกันใน Facebook Fanpage KIDsพิชิตCODE ได้เลยนะครับ
ตอนเล่นเกมมันก็มีความแบบงงๆมึนๆอยู่ครับ ว่าจะไปทางไหน
มันสนุกแต่ก็มีแบบบางครั้งที่แบบงงๆว่านับถูกหรือเปล่า แล้วก็ต้องใช้ทักษะการบวกเลขด้วยค่ะ
และสุดท้ายก็ช่วยกันจน 60 นาทีเป๊ะๆครับ
เราสามารถเอาไปใช้ในเรื่องการจัดตารางเรียน การวางแผน Excellent ค่ะ
เก่งมากๆครับ
Very good.